X2 เนี่ย แล้วผมอยู่กับผมนะ X2 นะครับผม ซึ่งเกมนี้ชื่ออะไรนะทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเกมนี้ชื่ออะไรบ้างเดี๋ยว มีกิจกรรมอะไรอัปเดตหรือไม่นะ เอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยถ้ามีกิจกรรม มันเกมนี้มีการอัปเดตไหมทุกคน ถ้ามีก็ดีนะ ถ้ามี ใหม่อย่างนั้นหรือ ไอเทม มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันก่อน โอ้มีแพ็กเกจนะทุกคน ใครที่อยากจะเติมก็เติมเลยนะ มีการเก็บนี่ด้วย โอ้ ซื้อเพชร โอเค ของฟรี รอของฟรีทุกคน YouTube กด YouTube โอเค มี TikTok โอเค โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลย ไม่รู้เกมนี้เกมชื่ออะไรนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก รีเจีย บทที่1รีเจีย โอเค มาไปตรงนี้ เต็งหลา เติ้งหลา ถอลอ อาวเหลา เติ้งเหลา ไอ้สุนัขรับใช้ลีจีน ลีเจียน และเจ้า ไอ้คนทรยศ พวกเจ้ามาช้าไป ด่านของเจ้าถูกทหารของข้าเผาไปหมดแล้ว <laughs> นายเร็วมากเลยนะ เร็วซาชิบหาย ข้าไม่เสียเวลากับพวกที่แพ้อย่างเจ้าหรอก หน่วยรบของข้าจะจัดการเจ้าเอง <laughs> มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิ เหมือนกลัว เนาะ เหมือนกลัว ไม่ได้ตึง มีการบอกไม่ได้ตึงด้วยนะ ก็ไม่ได้ตึงจริงๆครับ นั้นก็ไม่ได้ตึงอะนะ ก็ไม่ได้ตึงอะ มาดิ มาดิ เกมนี้มันสามารถเล่นออนไลน์ได้ไหมทุกคน ถ้ามันเล่นได้ก็มันจะดีมาก ยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่งเริ่มได้ มา ใครจะเริ่มก่อนล่ะ สู้ นายเริ่มก่อนใช่ไหม นี่ ฉันก็เริ่มตามแค่นั้นแหละ นายจะหนีไปไหน นายไม่ได้กินฉันหรอก เหรอ นี่แน่ ฟาร์ม ฟาร์ม ฮึ เชือก ฟัน แอะ โอ้ ฉันลุกไม่ไหวยอด ยกที่สอง มา หรือเปล่านะ ทุกคนค้าง หรือเปล่าเนี่ย ค้างจริงวะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ค้าง รอยกที่สอง ยกที่สอง เริ่ม อ๋อ ยกที่สอง ใครจะเริ่มก่อน เอา นายเริ่มก่อนอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ได้กินฉันหรอก ฉันหลันเริ่มทีหลัง ฉัน navax2 ฉันจะทำอะไรก็ได้ ไม่คิดจะกระโดดเหรอ กระโดดอยู่นั่นแหละไปได้กระโดด ปั๊บ เอา อ้าว ไอ้นี่เล่นใครไม่รู้เรื่อง เล่นตูแล้วไอ้นี่ อ้าว นี่ใช้พลัง เออ แต่ก็เจ็บจริงแหละ โอ้โห combo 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 นี่ ใช่ ไม่งี้ฟันตรงกลางให้ปักธงไปหนึ่งที เอ้ย ปักธงหรือปักดาบ ฮะ เพิ่งจะใช้ได้ ulti โอ้โห นะทุกคนเพิ่งจะใช้ได้ ulti XP เพิ่มขึ้น โอเค ดำเนินการต่อ อะไร โอ้ ความสามารถเงา ว้าว โอเค โอเค เราได้ดาบใหม่มา ไหนดาบ อันนี้เรามีชื่อว่า เราลืมอ่านโทษทีไม่เป็นไรหรอก กดแล้วกดเลยอ่ะ ใช้ โอเค สวมใส่ ซาร์ด อ่ะ ซอโซ่ ซาร์ด โอเค เยี่ยมมาก เราไปจัดการ เติ้งหลาวกันเถอะ โอเค ถ้านายบอกมาอย่างนั้น ฉันก็ไปอย่างตอนนั้นแหละ เอามา เราจะไปจัดการไอ้เติ้งหลาว สาด เราเข้ามาที่หุบเขา เดี๋ยวได้แล้ว เต้งเหลามันใจเกินไป มั่นใจเกินไป เขาคิดว่าเราจะออกจากป่าไผ่ไปไม่ได้ อย่างนั้นเหรอ นายคิดอย่างนั้นเหรอ นายจะคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ เราได้เปรียบตรงนี้แหละ ก่อนอื่นเราต้องต่อสู้กับองครักษ์ของเต้งหลาว แล้ว แอบโจมตีเข้า โอเค แอบโจมตีเขา เขาไหนอะ ไป ฮอปสู้ ไม่ได้กินฉันหรอก ไม่ได้แดก ไปกันต่อ ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ยกที่หนึ่ง โอ้โห หน้าเดิมๆ โอเค กดสองที จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกตู้หรอก นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ยังไงตูเริ่มก่อน ตูก็ได้ทีหลังนะ นี่ เอาไอ้นี่ ไอ้นี่ มันเล่นกับใครไม่รู้เรื่อง เล่นกับปรมาจารย์ นี่ นี่ไหนอะ นี่ไหนอะ เอาดิ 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 เดี๋ยวเพิ่มเสียงเพื่อความอรรถรส เพื่อปักดาบไปหนึ่งที เอ้ยปักดาบไปหนึ่งที แล้วไงต่อ รอรอรอทุกคนรอ มันน่าจะเตรียมพร้อมกันอยู่เตรียมพร้อม ยกที่สอง มาครับ มา พร้อมสู้เอาเริ่มก่อนเหรอได้เริ่มก่อนเริ่มก่อนได้เริ่มก่อน อ้าวปล่อยพลังเงามืดเหรอปล่อยเงามืดเงามืดมาทำไมเงามืดเหมือนเก่งเหมือนเก่งนะมาเงามืดเหรอ โอ้โอ้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย จันตินี่ นี่ เฮ้ยฟันคอ นี่ไม่ตายอีกนี่ทะลวงเข้าให้ ตายยัง ปักดาไปหนึ่งที ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันยอมแพ้เจ้าชนะ อ๋อไม่ได้แดกตัวละ นักสู้ตะวัน ฮะ หรืออะไรนะเมื่อกี้เนี่ยนักสู้ตะวันหรือ โอเค เกมก็สนุกดี ก็คนมันโหดเกิน มันพรีเมียมแรงมากเกินไป เราต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังถึงแม้เติ้งหลาวจะเป็นพวกไอ้ขี้โอ แต่เขาก็มีฝีมือ ฉกาจเขาเคยได้ยินชื่อเสียงเขามาก่อนข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเขามาก่อนโอเค ก็ไม่ได้ตึงอะนะ ก็ไม่ ไว้ทีหลัง ก็ไม่ได้ตึงอะนะไอ้เติ้งหลาวเติ้งหวงเติ้งแมวอะไรอะไม่ได้ตึงหรอกนะ มาเจอกับ นาวาเอ็กคูก่อนเถอะมา อยากจะเจอใครอีกจ้าเอาตั้งหลังเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เจ้า โคนทหารฝีมือเอกของข้าได้ยังไง ก็ไม่ได้ตึงหรอกนะอะไรอ่ะ เจ้ายังไม่รู้ สิ่งถึงโอ้ช่างแม่ง รู้สึกถึง พลังที่แท้จริง ของลีเจียน ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องรับโทษแล้วจับหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะ <laughs> ที่ เจ็บหน่อยนะที่นักรบหน้าใหม่จะเอาชนะเจ้า ก็ไม่ได้ตึงอ่ะ ง่ายๆนะศาสตร์ ที่ร้านข้ามีอุปกรณ์จริงๆอยู่นะและคุณก็ซื้อได้ด้วยอย่าลืม <laughs> ต่อสู้ดีกว่า ต่อสู้ต่อสู้ อยากให้มีแอนิเมชันแบบว่าอะไร ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เอา cutscene นะ เออ มันก็หนักเครื่องเกินไป cutscene นะ มาครับ อันนี้เป็นด่านสุดท้ายที่เราจะจบคลิปกันไป แล้วมาต่อกันใหม่คลิปหน้า มายกที่หนึ่ง ว่าไง เตียงหวัง จะตงแมว จะมงแมวอะไรก็มาเหอะ โอ้โห ทำไมมันแรงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย คอมโบหนักมาก เฮ้ย เฮ้ยจ้า ทำตูเจ็บ นี่ อย่าให้ตูแค้นก็พอแค่นั้นแหละ เออ อย่าให้กูแค้น ฮึบ ฮึบ โอ้ย เจ็บ เจ็บนะ มันเจ็บนะ มันเจ็บนะ เจ็บมากเลยอ่ะ เฮ้ย เจ็บ เจ็บจังเลย โอ้ย ฟาดด้วย เอาฟาดเขาให้ มาดิ มา มาดิ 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 เจ้า ตายแล้ว นี่ นี่ เออ โอ้โห เก่งนะเราเนี่ย เก่งกับผู้หญิงนะมึง นี่ ฟาดให้ ฟาดให้ทีนึง มา โอ้โห ไปไหน อุ้ย หลบทันเหรอ หลบทันเหรอ นี่ เฮ้ย นี่ มันร่วงแล้ว มันร่วงแล้ว ปักดาบไปทีนึง ก็ไม่ได้เก่งหรอก ไอ้เติ้งหวัง เติ้งมง เติ้งแมวอะไรก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งหรอก มา มายกที่สองมา มึงจะเอาอีกเหรอ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา เอา แต่ก็มาดิ ถ้าอยากเก่งอะ มาดิ ติดต่อมาได้ทางที่ YouTube นะ อย่าลืมกดติดตามให้ข้าด้วย แค่นั้นแหละ เฮ้ย เชี่ย นี่ เสียงหล่อเข้มหน่อย เออ เออ หือ อยากให้ข้าฝึกรามจารย์อย่างนั้นเหรอ นี่ ไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้เก่ง กดมั่วๆเอาอะ เดี๋ยวก็เก่งเอง ท่านอะ เดี๋ยวก็เก่งเอง ถ้ากดมั่วๆ เดี๋ยวก็เก่งเอง เจ้าต้องเก่งเหมือนข้า นี่ คิดว่าคนเก่งเหรอ เก่งเหรอ ได้ข่าว ได้ฟังนะ นี่ เออ อยากจะซ้ำ อยากจะซ้ำเพิ่ม โอ้โห นี่ คิดจะอะไร นี่ คือ หลบทัน หลบตู้เหรอ หลบตู้เหรอ นี่ ไม่นะ อ้าว เริ่มแล้วเหรอ เริ่ม เริ่ม โอ้โห ตายยากตายเย็น ไม่ เออ โอ้ เจ็บ เจ็บ ข้าเจ็บขา โอ้ เวลาเราล้มเนี่ย เราเสียเปรียบเลย ตายยัง ตายเหรอ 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 นี่ นี่ เออ ข้ายอมแล้ว ถ้าเจ้ายอมแล้ว ก็ไม่ได้เก่งนี่ <laughs> ไม่ได้เก่ง รอยกที่สามอย่างนั้นเหรอ จะเอาอีกเหรอ ใช่ ยกที่สาม มา ไม่รู้ยกสุดท้ายหรือยัง เฮ้ย เชี่ย มันเอาก่อนเลย มันเอาก่อน มันเอาก่อนนะ จัดให้ไป จัดให้ไปหนึ่ง เฮ้ย ไม่เอาว่ะ นี่ ไอ้ตึงหวังได้ตึงหรอกโอ้โห ทีนี้คอมโบเก่งนะเราเนี่ย กดมั่วๆเดี๋ยวตูจะได้เองนี่แหละคือการกดมั่วๆของข้า อย่ามีรอบสี่เลยนะแค่นี้ตูก็จะตายแล้วรอบสามเนี่ย combo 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 skill โอ้โห ไหวนะเราไหวอย่างกระจิ้งจอก sniper เลยเนี่ย สไวโนสไวปิงสไวโนสไวปิงสไวโนสไวปิงโอ้แมน กูก็สับให้กูสับให้ล่วงเหรอล่วงล่วงล่วงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนล่วง นี่ ก็สับให้เดี๋ยวก็สับให้ สับให้อุ้ยเฮ้ยเหี้ย มา ไม่นะลังลงของข้า ผมยังไหวอยู่ อ๋อยกสี่ อ๋อ มีแค่สาม ไม่ได้ตึงหรอกไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงก็มาดิมาดิทำอะไรกับข้าไว้อ่ะดูซะดีๆนะมึง เฮ้ยเชี่ยไอ้ เติ้งหลาวอะไรนี่แหละเติ้งล้าวเหรอล้าวเหรอมึงล้าวเหรอ ความแค้นส่วนตัวนะน้องแค่นั้นแหละความแค้นส่วนตัว ถ้าเจ้าอยากเก่งเจ้าก็อย่าลืมกดติดตามให้ข้าก็แล้วกันเดี๋ยวข้าจะมาสอนวิธีการกดของข้า ไอ้เจ้าได้เก่งเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เฮ้ยมันรีเลือดรีเฮ้ยมันรีเลือดโอ้โหรีเลือดได้ด้วย เก่งนะเราเนี่ยรีเลือดใช้วิชารีเลือดเหรอ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า นี่ นี่ เฮ้ยโอ้โหเบามาก เจ้าจะตายหยุด ไม่ โอ้โหไม่ตาย แข็งเหลือเกิน ปักธงไปหนึ่งทีฮ่าไม่ได้เก่งก็คือเจ้าชนะ บอกแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะนั้น แค่นั้นแหละก็ไม่ได้เก่งอะไรอะเลเวล2อะปะ เพิ่งเล่นนะทุกคนก็ไม่ได้เก่งอะไรอะ ดำเนินการ ก็ไม่ได้เก่งหรอกก็ไม่ได้เก่ง ออกไปที่นี่ เติ้งเหลา แล้วไปบอกจักรพรรดิของเจ้าด้วยว่าทหารลีเจียนหนึ่งชีวิตจะต้องแลกกับทหาร ในหน้า10 ศพ ไม่รู้อ่านถูกเปล่าจักรพรรดิ ไม่รู้เห็นอะไรเรื่องนี้เชื่อข้าเถอะ เชื่อข้าเถอะ อย่างงั้นพุบปัก ได้เวลาสอบปากคำนางแล้ว กลับไปที่ค่ายของเรา โอเค let's go ก็ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ หรือชอบให้ฟัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวด้วย ก็โอ้ยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม